ใครอยากได้ PPV ในงบ City Car มาดูคันนี้ก่อนเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำเงิน 700,000 มาซื้อป้ายแดงคุณอาจจะได้แค่ City Car แต่วันนี้คุณได้ในตัว PPV เลยนะครับผม2ดูลงกระเป๋า 2 เท้าก็มา Starcar วันนี้เรามี Isuzu Mu X 3.0 นะปี 2018 คันนี้มีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างนะปี 2025 ปีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางและชอบดูหนังฟังเพลงนะครับคันนี้ต้องไม่พลาดเลยเดียวเพราะว่าคันนี้มีในส่วนของจอนะเป็นจอ DVD ติดตั้งมาให้แถมยังเป็นระบบลำโพง surround sound แยกซ้ายขวาอีกด้วยนะครับและยังไม่พอตรงนี้ยังมีอุปกรณ์การใช้งานเรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรีโมทเล่น DVD หรือว่าจะเป็นรีโมทควบคุมตัวรถนะครับผมแล้วตรงนี้สายแจ็คยังอยู่ในซองครบครบครันตรงนี้ชัดเจนนะครับและที่สำคัญใครเป็นสายมีอุปกรณ์ gadget จะชาร์จโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆอิเล็กทรอนิกส์คันนี้ก็มีปลั๊กไฟบ้าน 3 ตามาให้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้นะเป็น 7 ที่นั่งเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันดีกว่าสำหรับเบาะแถว3นะครับก็มีพื้นที่กว้างนั่งสบายเหมือนกัน และแถมยังมีที่วางแก้วและที่เก็บของมาให้ด้วยเลยนะครับผมนี่ก็มีช่องแอร์ไว้สำหรับโซนแถว 3 ด้วยนะ ตรงนี้การกระจายแรงลมนะทั่วถึงทั้งคันแน่นอนไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยสำหรับ MU-X คันนี้เรียกได้ว่าราคาที่จ่ายไปในงบ 700,000 เยอะกว่าของเล่นที่ Eco Car แถมมาให้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะใครสนใจเป็น PPV Isuzu คันนี้นะครับผมผมสนราคาให้ที่ 699,000 บาทนะ และใครสนใจเป็นคันนี้นะครับผมทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับ